สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube 200 ล้อนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูที่เททีมงานหนึ่งครับผม นี่น่าจะเป็น ทีมงานสทนกนะครับ แต่ไปเอาดินที่เดียวกันกับทีมงานโฟนหนึ่งนะครับแต่ว่าแยกมาเท อีกเจ้าหนึ่งครับ ระหว่างรอรถดำมาครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าโวต้ากันก่อนครับ ทางเข้าก็หนืดเลยครับนี่ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ไปพักเที่ยงบ่นี่ ยังไม่ถึงเวลาพักเที่ยงครับ รีบทางรอรถดำก่อนครับ โอ้จ่าเซมครับ <laughs> ไปไหน มาแล้วครับ เมกาซีรีส์500ครับคันนี้ เครื่อง210ครับ ไม่แกะกล่องเลยครับคันนี้ออกมาจากอู่สอการยางครับ อ๋อสอการช่าง ยาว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 โอ้ เยียบร้อยเยียบร้อย เอา โอ้ดับครับดับ แรงจัดครับทางก็หนืดมากเลยครับทางเข้า เอาไหมเอาไหม โอ้ดำเลยครับ ทางเข้านี่หนืดมากครับพี่น้อง ดูเดี๋ยวครับนี่ ขนาดรถไถลูกเมื่อกี้แล้วนี่เป็นร่องแล้วเนี่ย ทำบาปเจ้าคูปต้า L 870ครับ <laughs> เสิร์ฟไม่ถึงที่ครับ รถไถทำงานหนักเลย ธรรมดาครับดินก้นสาครับ ถ้าฝนตกมานี่เกือบเพเลยนะครับในดินแบบนี้ โอ้มาอีกคันแล้วครับ ร็อคกี้คันแรงครับคันนี้ เอายังไง รถไถดันก่อนหรือเปล่า รถไถสลายกองดินนี้ก่อนครับ เตรียมตัวได้เลย <laughs> ตาเนี่ยเปิดกระจกมาดูแล้วโอ้จะไหวไหมเนี่ย เหยียบเลยตาเหยียบเลย <laughs> ตรงเลย <laughs> ตาบอกเดี๋ยวตาแสดงให้ดูครับ โอ้ดูท่อรถตาครับโหดมากครับ เรียกท่อทรงอะไรครับแบบนี้ เอาเย็บเย็บเย็บ โอ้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  โอ้แรงแท้ตาเลย
มันเอ็นแล้วมันเอ็นแล้ว
โตเรลบัด ดำ
ไปช่องนาช่องนา
บัด
ช่องนา
ตองร้อยล้อ
ฮะ
ตองร้อยล้อ
น้องร้อยโล
ตองร้อยล้อ
แต่ติดตามโอ้ย
บาท <laughs> โอ้แรงจะนับ แรงมากครับ อันนี้มันไปไม่ไหวครับมันลื่น มันลื่นแล้วครับมันเลยไปไม่ไหวต้องดำครับ
เด็กคนขับเกแล้ว
<laughs> คนขับแกแต่รถแรงครับผม <laughs> น่าจะจอดรอกันครับพักเที่ยงหรือเปล่าครับ อันนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะเขายังไม่พักกัน น่าจะรอเทให้หมดก่อนครับ ออกไฟท้ายแบบ ทรงวิ่งนะครับไฟท้ายวิ่ง โอ้มาอีกคันแล้วครับร็อกกี้ คันนี้ก็ลั่นเหมือนกันนะคันนี้ ไม่ธรรมดาเลย ท่อออกข้างครับ83ท่อนี่4รูนะครับท่อออกหลังรูหนึ่ง เยียบเยียบเยียบ โอ้ ล้อขวางล้อขวาง ล้อขวางเดินหน้าไหมเดินหน้าไหม โอ้เรียบร้อยเลยครับ ยกหน่อยยกหน่อยยกยกยก รถไถรถไถ <laughs> ดันก่อน โยกไม่ไหวครับ ดินมันหนืดมากครับ เจอดินเหนียวบนสระเคยเรือนี่ ไกลแล้วไกลแล้ว โอ้รถไถดับเหรอ อีกนิดนึงอีกนิดนึง นี่จะถอยแบบตั้งหลักมาแบบตรงๆเลยครับพุ่งเลย น่าจะพอแล้วแหละน่าจะถอยได้แล้ว เอาเสิร์ฟถึงที่เลย ก็แรงแรงแรง โอ้แรงจัดครับ พวกคอกซิ่งมาแล้วครับคอกซิ่ง รอดูคอกซิ่งครับ โอ้ ฝาครอบน็อตหลุด <laughs> ล้อขวางเมื่อกี้ครับฝาครอบน็อตหลุดเลย นี่ครับคอกซิ่งครับจอดรอเลย เดี๋ยวคอยดูพลังคอกซิ่งครับว่าจะถอยมาถึงที่เทหรือเปล่า ได้นืดครั้งแล้วเด้ ได้นืดครั้งแล้วเนาะ ได้ไปนืดครั้งนะ เดี๋ยวดู คอกซิ่งครับ ยาวมายาวมา ฮ่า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  ล้อขวางล้อขวาง ล้อตรงก่อน โอ้แรงจัดครับโอ้ โอ้แรงมากเลย น่าจะ175ครับ โอ้ฝาท้ายมันทับดินก่อนแล้ว สายไฟเด้อ สายไฟเด้อ เรียบร้อยครับ น่าจะรออีกคันหนึ่งมาก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเจ้าคูโบต้ากันต่อครับ มาแล้วครับไฟเตอร์ เลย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  หน้าไม้หน้าไม้ เดี๋ยวรถไถลูกค้างให้ใหม่ก่อนนะ มาแล้วครับ ยาวเลยยาวเลย โอ้ฟูโซ่แรงจัดครับ เสิร์ฟถึงที่เลย แรงกว่าชาวบ้านแล้วครับเนี่ย เอาเทเลย ว้าว สบายสบายครับ เจ้าคูโบต้าลูกทางใหม่กันนะ ทางก็ค่อนข้างเละครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะได้เทแบบสะดวกสะดวกครับ อันนี้ก็ดันเสร็จก็น่าจะพักเที่ยงก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ